สวัสดีครับ วันนี้จะพามาชมบอนสีพระธรรม วันนี้จะเข้ามา ดูบอนสีเพื่อที่จะจัดส่งต่างจังหวัดนะครับ เดี๋ยวเราตามมาเลยครับผม อันนี้ที่เห็นนี่ก็เป็น ตู้อบที่ทำเองนะครับ ราคาหลักสิบ <laughs> กะละมังไม้ไผ่แล้วก็ถุงอบนะครับ ส่วนใหญ่ในนี้จะเป็นบอนกาบนะครับ อันนี้เถนกวาดนี่ก็ใช้เวลาเลี้ยงนานนะครับ กว่าจะโตเถนกวาด นะครับ แล้วก็มีพญามุจลิน นะครับ มี บอนกาบชนิดต่างๆ เทพสิงขร เทพโสธรนะครับ หรือว่าพรสวงอย่างนี้นะครับผม บอนกาบชนิดต่างๆ เทพบรรพต เวทกุมาร อันนี้ หลวงปู่สิทธิ์ยังไม่ให้ดูนะว่ายังไม่โตมากนะครับ เอาไว้ให้เขาเป็นฟอร์ม สวยๆก่อนนะครับ อันนี้ก็จะเป็นตู้ที่ทำเองทั้งหมดนะครับ ช่วยๆกันทำกับโยมนะครับ หลักร้อย ไปหาหลักพันเนี่ยนะครับว่ามันหลายตู้นะครับ แต่ว่าวันนี้ เดี๋ยวให้มาดูในตู้นี้ก่อน <coughs> วันนี้จะส่งพระโมคคัลลานะนะครับ ดูต้นนี้ใหญ่แล้ว พอที่จะ เป็นแม่พันธุ์ที่ดีได้เลยนะครับ นี่พระโมคคัลลานะ จะส่งสองวันนี้ส่งสองต้นนี้นะครับ ต้นนี้จะเอาไว้ตั้งแม่ เห็นฟอร์มเขาสวย นะครับ สำหรับใครที่จองเข้ามาแล้วสองต้นสุดท้ายแล้วนะครับ เดี๋ยวไปเอากะละมังก่อนให้ดูรอไปก่อนนะครับ ดูความสวยไปก่อน ก็จะมีพระโมคคัลลานะสองต้น อันนี้ ตอนที่ลงไปในคลิปนั้น กระถาง4 นิ้วนะครับ แต่อันนี้ปรับให้เป็นกระถาง6 นิ้วแล้วนะครับผม ปรับให้เป็นกระถาง6 นิ้วแล้วพร้อมตั้งแม่นะครับ พร้อมตั้งแม่ได้เลย นะครับ อันนี้พระโมคคัลลานะ แล้วก็อีก ตู้หนึ่ง ที่จะส่งนะครับ ก็จะเป็น เดี๋ยววันนี้สงสัยต้องได้ขยายตู้ต้องทำตู้ใหญ่นะครับ เพื่อที่จะไว้ดูแม่พันธุ์ รวยล้นฟ้าที่ลงไปนะครับนี่ จริงๆต้องเปลี่ยนใส่กระถาง10 นิ้วได้แล้ว แต่ว่า ใบใหม่เขากำลังออกมา เราต้องรอให้ใบนี้เขา คลี่ออกแบบกลางเต็มที่ก่อนนะครับ ถึงจะต้องเปลี่ยน นะครับ แล้วก็ รัตนบุรีที่เกิดจากการผ่าหัว ตอนนี้โตกว่าต้นแม่แล้ว ต้นแม่เหลือแค่ใบเดียว แต่ว่าต้นลูก อยากให้ดูนะครับนี่ กัดสีมาแล้วนะครับ รัตนบุรี เป็นตับ น่าจะเป็นตับอำเภอนะครับจังหวัดสุรินทร์เนาะ จังหวัดสุรินทร์นี่ตอนที่ได้มาเนี่ยเป็นแบบนี้แดงๆอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ดูครับนี่มีเม็ดสีชมพูกระจายอยู่ทั่วใบ แล้วก็มีป้ายเขียวๆด้วยนะครับ ใครสนใจ สอบถามเข้ามาได้นะครับรัตนบุรี เดี๋ยวถ้าเปลี่ยนใส่กระถางใหญ่ยิ่งจะใบแบบนี้เลยนี่แบบทุ่งนเรศวรเห็นไหมครับนี่ทุ่งนเรศวรนี่ก็ได้มา2ใบเล็กๆตอนนี้โตแล้วดูนี่ ก้านดำแข็งแรงทุ่งนเรศวร สีสวยนะครับทุ่งนเรศวรนี่ แต่ว่าวันนี้จะส่งอีก นางสุชาดานะครับที่โยมจองไว้เป็นหนอนะครับก็คือไม่ต้องลุ้นเลย เขา กัดสีมาแล้ว นี่ให้ดูนี่คัดต้นสวยๆให้เลย จริงๆว่าจะเอาเก็บไว้ตั้งแม่เองนะนี่ดูนี่ ดูสีของเขานะครับการป้ายสวยมากนางสุชาดา สีหวานๆนะครับขอบใบสีเขียวพื้นใบ ขาวป้ายชมพู กระจายนะครับ นี่ก้านใบก็จะเป็น สีเขียว เขียวแล้วก็มี สาแหรกออกแดงๆม่วงๆนะครับ แต่ว่าสวยมากดู นี่พร้อมตั้งแม่ได้เลยเพราะว่าเป็นหน่อ ไม้แยกหน่อข้อดีคือนี่ไม่ต้องลุ้น เขาป้ายมาให้แล้วนะครับ นี่คัดสวยๆให้เลยนะนี่ตอนแรกว่าจะให้อีกต้นนึงแต่ว่า เขายังไม่แข็งแรงเราก็ต้องคัดต้นที่แข็งแรงให้ก่อนนี่คือฟื้นแล้วประมาณ 3-4 วัน นะครับ แล้วก็มี บอนบ้านๆโยมเขาอยากได้ไปปลูก ก็แถมให้ไปนี่รากทะลุกระถางแล้ว เนี่ยครับ ร่อนทองสีสวยเหมือนกัน นี่กระดูกใบเส้นใบสีแดงพื้นสีเขียวแล้วก็มีเม็ดขาวชมพูกระจายอยู่ทั่วใบเอาไปเปลี่ยนกระถางได้เลยนะครับนี่ พร้อมเป็นแม่พันธุ์ที่ดีได้เลย นะครับตู้นี้ก็มีหลายๆต้นที่รอเปลี่ยน นะครับอันนี้ก็ ดูหน่อ เขาก็เยอะนะครับนี่ เนี่ยนี่คือข้อดีไม่ต้องลุ้นกัด เพราะเกิดมาก็แดงเลยนะครับแดงเลยนี่ ส่วนต้นนี้ก็วันนี้ก็อาจจะได้เปลี่ยน จากที่ยุบไปนึกว่าจะตาย นะครับปรากฏว่าขึ้นมา1 2 3 4ต้น เจ้ากรุงอังวะจริงๆเดี๋ยวโตกว่านี้เขาจะมีแข้งตรงนี้ออกเป็นปีกออก เป็นแข้งนะครับเป็นแผงออก สวยเจ้ากรุงอังวะนี่ ถ้าใครชอบบอนมีแข้งบอนกาบอะไรเงี้ยเจ้ากรุงอังวะก็ตอบโจทย์ นะครับ นี่โอ้ยหลายๆจริงๆหลายๆต้นเขาพร้อมที่จะแยกแล้วแต่ว่าคือตอนนี้ทั้งไม้ผ่าด้วยไม้เมล็ดด้วยนะครับแล้ว ตู้ก็ อย่างที่เห็นเต็มแล้วหลวงราชเสน่หาอย่างเงี้ยสวย แล้วก็มีลูกให้ลูกดกอยู่ นะครับไก่ตัวงามนี่ เนี่ยสีแบบนี้ไก่ตัวงาม ถึงแม้ว่าจะเป็นตอนนี้อาจจะอยู่ในเกรดบอนบ้านแต่เขาก็มีความสวยของเขาแล้วก็ให้ลูกดกเลี้ยงง่ายนะครับบอนไก่ตัวงามนี่ นี่เล่หลายต้น นี่ตอนแรกว่าจะให้ต้นนี้ แต่หลอดเขายังคลี่ไม่หมดนะครับก็เลยต้องเก็บไว้ก่อน พวกนี้ก็ไว้ตั้งแม่นะครับบอนหายาก บอนหายากนี่ยังเขียวอยู่จะไว้ตั้งแม่ นะครับ แพรชมพู ที่ว่าได้มาตอนนั้นขาวแบบขาวทั้งใบนะครับขาวทั้งใบแล้วก็ เลี้ยงมาตอนนี้ก็เดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ แพรชมพูตอนนี้ก็ชมพูสมชื่อ เห็นไหมครับ นี่ แพรชมพู ตอนนี้ชมพูสมชื่อแล้วนี่ใบใหม่ออกมาก็ชมพู หลายๆคน อาจจะสงสัยว่า บางต้นไม่เหมือน ในรูปในภาพหรือว่าในหลายๆที่ที่เห็น เขาเรียกว่าอะไร อีกปัจจัยหนึ่งที่ทำให้บอนที่นี่แตกต่างนั่นก็คือแสงการรับแสงของบอนสีแต่ละที่ต่างกันบางที่แสงน้อย บางที่มีแสงแต่ แสงแค่แป๊บเดียวอย่างนี้ก็ทำให้บอนสีหนึ่งอาจจะก้านยาวเพราะต้องหาแสง สองสีจืดไม่เข้มแต่ว่าที่นี่คือมันเป็นพื้นที่โล่งโล่งแล้วก็เราก็มุงแค่สแลนรอบๆรอบๆโรงเรือนก็คือโล่งหมดก็ทำให้แสงเข้า ทั้งทุกทิศนะครับแสงเข้าทุกทิศก็ทำให้บอนสีนี่ กัดสีได้สวยแล้วก็สีสดกว่านะครับสีสดกว่าหลายๆสวนที่สีเขาสดนั่นก็แสดงว่า ในโรงเรือนหรือว่าสถานที่ตรงนั้นได้รับแสงที่ดีนะครับได้รับแสงที่ดี จุลพลก็กำลังงอกนะครับ จุลพล อันนี้เป็นต้นแม่จุลพล มัคควานตอนนี้บอกเลยว่า ต้นลูกสวยมากนี่อันนี้คือไม้จอมไม้จอมแล้วดู ด่างฮาร์ฟแบบป้ายฮาร์ฟแบบนี้นะครับแดงครึ่งหนึ่ง นะครับนี่คือต้นแม่เขาส่วนต้นลูก แบบนี้เลย คืองอกมานะคือป้ายแบบนี้เลยสวยมากนะครับ มัคควานรังสรรค์ ใครสนใจก็สอบถามเข้ามาได้ครับ แบ่งกันปลูก <laughs> แบ่งกันปลูกนะครับ มัคควานรังสรรค์นี้เป็นอยู่ในตับสะพานนะครับตับสะพานสะพานมัคควานรังสรรค์ นะครับ ก็มีหลายๆต้นนะครับเดี๋ยวมาอัปเดตให้ดูเรื่อยๆ นารีบุรพาก็สวยนู่น ใครชอบสายหวานๆชมสีชมพูนู่นนะนารีบูรพา สวยมากๆเนี่ยเดี๋ยวให้ดูใกล้ๆ นี่รอทำจำนวนนะครับนี่นารีบูรพานะครับ เอาล่ะวันนี้ก็ พามาชม คร่าวๆประมาณนี้อันนี้เดี๋ยว จะต้องไปแพ็คก่อนนะครับ พระโมคคัลลานะแล้วก็นางสุชาดาอันนี้ในเต่าพุทธประวัติหมดเลยนะครับเต่าพุทธประวัติหมดเลย แล้วก็ใครที่รอชินบัญชรก็ไม่นานเกินรอนะครับตอนนี้ชินบัญชร กำลังกัดสีสวยๆอยู่นะครับอย่างที่ลงรูปให้ดูอัปเดตให้ดูเขากัดสีสวยมากนะครับ ม่วงบานเย็นชมพูออกบานเย็นแล้วก็มีขอบสีม่วงอมดำสวยมากๆก้านสีดำแข็งแรง ใครที่ติดตามชมคลิปนี้นะครับมีอีกไม่นานเกินรอเดี๋ยวได้ชมชินบัญชรถ้าได้จำนวนเยอะนะครับก็แบ่งๆกันปลูกเหมือนเดิม ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่ เข้ามาติดตาม รับชมนะครับบอนสีพระทำในคลิปนี้ วันนี้ขอให้ทุกคน มีความสุขกับการปลูกบอนสี นะครับขอให้มีแต่สิ่งดีๆเข้ามาในชีวิต ใครรับชมคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วก็ กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดคลิปใหม่ๆของทางช่องว่าจะพาไป ชมบอนสีชนิดไหนอีกนะครับไว้พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับรวยล้นฟ้า